เขาก็ต้องรีบมาเพิ่งโอนให้พี่แต่กับลุงโบไป เมื่อเช้ามี 2,500 ให้ลุงโบไป500พี่แต่ไป 1,000 จ่ายค่าโทรศัพท์อีก 1,000 ตอนนี้ไม่เหลือตังค์ติดตัวเลย พี่เตะกี่โมง ไปปะเนี่ย ไม่ได้ไปเลยเบียร์เต็มหมดแล้วเขาก็สั่งมาให้อีก
ไม่มีตั๋ว รอบที่แล้วเจอทีมนอนไม่ไปโชคดี ถ้านอดไปกับ สามคนนะ
ไม่ผมรู้แล้วว่าเจอพี่ผมยังไม่ไป ผมพูดจริงเขาโทร
เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
ก็พี่ไปกัน8
เดี๋ยวจะหาว่านี่ แต่ผมไม่ได้บอกพวกพี่ไง
ภูมิวิทย์ลงกันหมดเลย ตัวไม่มี
เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วลงชื่อแล้วนะแต่คู่แรกนู่นผมบอกไม่มั่นใจเพื่อนผมบอกว่าผม
พี่มีแต่ชิงที่หนึ่งนะครับ มีชิงที่หนึ่งไหมหรือว่า
มีครับพี่มีชิงที่
ไม่มีชิงที่สาม
แสบมีไหม
ที่สามมีครับ
เขาเตะ
3 ชิง 4
อ๋อชิง เดี๋ยวมีเตะอีกนะเนี่ยคุณม่วงกลับหมดแล้ว เดี๋ยวมีชิงสามอีกนะ
ม่วงไปหมดเลย มีด้วยเหรอ
มีชิงสาม เนี่ยผมถามพี่เขา
รู้สึกว่ามีอยู่แป๊บนึง
มีใช่ไหมครับ
มีพี่ที่สามชิงที่สี่ที่เขาเขียนไว้อะ
อ๋อ
มีนะ
ชิงที่หนึ่งกับชิงที่สาม
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเปิด
พี่ลองดู
ที่โน้ตส่งมา อันดับ3กับ 4
อ๋อ ไม่มีตกพี่เดี๋ยวใส่เบียร์ต่อ
ไม่ตก
อยู่ไหนเด็กๆอยู่ไหนกัน
ได้ชิงกันทุกทีม ทุ่ม20ส่งคู่แรกด้วย
เว้ยอหย่างน้ออหย่างน้อ เอาเหรอ ได้ไหมได้ไหมน่ะได้เยอะไหมน่ะ ขายนะขายนะ <laughs> โอเค ยังเดี๋ยวรอนะชิงก่อน อีก 2 ทุ่มอ่ะ
ทำได้หลายหน้าที่แล้ววันนี้เป็นกรรมการอีกแล้วได้ครับ
ที่นี่ไม่ตกที่นี่ไม่มีเลยปกติ มันก็น่าจะไปได้หรอกเพราะว่ามันเขาเรียกว่าไอ้นี่ อะไรนะมันกินข้างในมันมีเต็นท์มีอะไรนี่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเด้อ ไม่ได้ก็หาดูแถวนั้น search เอาแถวนั้นเอาแถวเมืองทองอ่ะจะได้ไม่ไกล พี่ชาย ได้ไหมประตูผมได้ไหม55แล้วนะ ผมพาเดินสายจันทบุรีอ่ะสมัยก่อนอ่ะ <laughs> ไปด้วยกันอ่ะจันทบุรีอ่ะ ตอนนั้นแกกำลัง50
ถ้าไม่เหนือปากกว่าแรงนี่ไม่เคยผ่าน
ครับ
ไม่เหลือบ้ากว่าแรงนี่ไม่ผ่านเลย
ได้ใช่ครับ55แล้วครับ55 56นะมั้ง ใช่ครับประมาณนั้น ผมแพนกล้อง <laughs> เอียงแล้วลูกนี้โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องไงเนี่ย
ไม่ได้จับเลย
โดนไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โหเซฟอีกแล้วครับประตู
แดงเล่นครับแดงเล่น พร้อมเล่นได้ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ไอ้โดมชิงเปลี่ยนแล้ว <laughs> ไม่เขาเปลี่ยนแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน ไอ้โดมมันออกแล้ว โอ้
แดง แดงต่อไหวไหมครับพักหรือจะต่อเลยชิงสามเลย